อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า
นะ
WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้นรวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ
เออ อ่ะจบไปสมบูรณ์นะครับ งานก็ได้ทำ
ทริปภาคตะวันออก
อ่างานก็ทำเต็มที่เลยนะ
ค่ะ
วันละสี่ห้าที่
บุญก็สร้าง
สี่ไม่พอมีแถมด้วยนะ บางวันมีแถมเป็นห้าเป็นหกนะครับ ก็เต็มที่เลย
เจ็บหัว
แล้วก็
หัวจะปวด
นอกจากงานช่วยคนแล้วนะครับ
ค่ะ
งานบุญก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะ
อืม
พวกเราก็ได้เป็นเจ้าภาพนะครับ ปีนี้ท่านอาจารย์น้อยครั้งนะที่ท่านอาจารย์จะยอมเป็นเจ้าภาพ คือท่านอาจารย์ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ชอบไม่อยากเรื่องเยอะ เออ ป๋าต้องอธิบายอย่างนี้ อาจารย์เป็นคนที่ทำบุญแล้ว
ไม่ เขาเขา เขาเรียกว่าไม่อยากออกหน้าไม่ไม่ชอบเปิดเผยตัวนะคะ
เออ อ่าไม่ชอบพิธีการเยอะๆ
เพราะว่า ทำ ทำบุญเนี่ย เพื่อ เพื่อสร้างบุญ เพื่อสะสมบุญ ไม่ได้ทำบุญเพื่อเอาหน้า เอางี้ละกันอืมทีนี้ก็
เออนั่นแหละเพื่อนแล้วก็อาจารย์
เพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ย อาจารย์ก็ อ่ะ
นี่ป๋าก็ยังโดนบ่นป๋าโดนบ่นอยู่
เป็นแบ็กอัพให้นะ ว่า
บางบางอย่างนิดหน่อยนะอาจารย์ก็บอกว่าพยายามอย่าให้มันมีมีเรื่องเยอะ อย่ามีมีขั้นตอนเยอะ
อย่าพิธีต้องให้มันมากมาย
อย่าพิธีเยอะ
โอ
เพราะว่าเราทำบุญเสร็จแล้วเราก็ต้องรีบไปทำงานช่วยคนต่อไง
้ แต่ แต่เท่าที่ดูนี่คือของหลวงปู่นี่คือรวบรัดตัดฉับมากเลยนะไวมาก
อ่า ก็
ถือว่าไวมากนะอ่า
ก็อีนี่ไปบงการอยู่ไง <laughs> ไปบงการไปบงการให้ให้มันกระชับไง
อะไร เฮ้ย
เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเรานึกนะ ถ้าโดยธรรมเนียมของเขานะแต่ละคนจะมาเข้าแถวแล้วก็ให้หลวงปู่พิจารณาผ้า
ค่ะ โอ
มาถวายเทียน้อย่างเนี้ย
เสร็จบ่ายสอง
คือโอ้โหนั่นแหละเย็นนั่นแหละยันยันเย็นเลย
ร้อยหนึ่งร้อย เป็นร้อยคนเป็นร้อย
อันนี้อันนี้เอาเอาวิธีรวบมันเลยรวบกองเดียวเลยแล้วก็เหมือนพี่พี่ที่เป็นเป็นโฆษกอะนะเขาก็บอกว่ามันอยู่ที่เจตนามันไม่ได้อยู่ที่ขั้นตอนว่าจะต้องเอาไปถวายให้กับมือหรือจะต้องอะไรอย่างนี้มันไม่เกี่ยวเลยใจเราคิดเป็นบุญ
ค่ะ พี่พุทธ อ๋อ คุณพี่ อืม คือ สำเร็จตั้งแต่ตั้งเจตนาแล้วมีจิตเจตนาบริสุทธิ์นะคะทีนี้ก็
เออ เนี่ยตั้งแต่เราตั้งใจขับรถมาที่วัดแล้ว
ค่ะ
พูดด้วยความจดจ่อของเราเนี่ยเราก็ได้ร่วมทำบุญนะ
คือท่านอาจารย์เนี่ยเห็น เอ่อ หลวงปู่เนี่ยนะคะ สัง- กายสังขารท่านเนี่ยก็เสื่อมมากแล้วแต่ท่านเนี่ยยังปวารณาตัวอยู่ต่อเพื่อที่จะให้วิหารมหาวิหารเนี่ยเสร็จสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ก็อยากจะช่วยเหลือหลวงปู่เต็มที่นะ
อืม ใช่ เออ ให้เสร็จ ใช่ ใช่ เต็มที่อะไรที่
เพราะว่า ท่านก็อายุมากแล้วด้วยนะคะอืม
ใช่อะไรที่ทำได้นะครับนี่ถึงขั้นไปรับไปเหมือนกับว่าบางทีเนี่ยหลวงปู่ต้องเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินมันไม่มีห้องเนี่ยอาจารย์ก็ไปบอกไว้เลยนะว่า
ค่ะ ค่ะ ขอรับอุปถาก
เออถ้าหลวงปู่จำเป็นต้องใช้ห้องเนี่ยบอกชื่ออาจารย์ได้เลยอาจารย์จัดการให้หาโรงพยาบาลให้ให้ให้เข้าไปด่วนได้เลยเพื่อ
ค่ะ อืม ถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะ
เออเพื่อจะให้หลวงปู่มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงอาจารย์ก็รับปากไปแล้วก็
ค่ะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้น
อีกอย่างหนึ่งนะเมื่อวานนั้นป๋าเกริ่นไปแล้วว่าหลวงปู่เขาพูดไว้หลายครั้งมากเลยว่าให้รอคนที่ร่วมทำบุญเนี่ยคนที่ช่วยกันทำบุญบูรณะหรือว่าสร้างมหาวิหารนี้ให้เสร็จเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
รอนิดนึงอดใจรอรอให้เสร็จพอเสร็จแล้วเนี่ย เทวดาทั้งหลาย เทพเทวดาที่
มาร่วมชุมนุมกัน
แล้วก็มาโมทนาบุญเนี่ยนะ
ค่ะ
ถึงวันนั้นเนี่ยคนที่มีส่วนร่วมทุกคนเนี่ยอธิษฐานเอาเลยอยากได้อะไร สมปรารถนาทุกประการอย่าให้เกินืกรรม
อ ม
เกินกรรม
อ๋อ
เอออย่าเกินกรรมอย่าเกินคือโอเวอร์เกินไปอ่ะ
อ่าอ่า
อ่า
อ่ะถ้า
ทำยี่
คือบางทีเหมือน
ทำทำยี่สิบขอล้าน
เหมือนเศรษฐีคนนั้นใช่ไหมที่บอกว่า
อืม
ยังไงยังไงเนี่ยก็ทำมาเนี่ยให้มีได้แค่นี้
ใช่ใช่
อ่า
แล้วเราก็ต้องแล้วบางทีเนี่ยเราก็ดูฐานบุญตัวเองก่อนหรือไม่ก็ฐานธุรกิจตัวเองก่อนนะคะว่าจะ
มันก็จะได้แค่นี้ ใช่ใช่ใช่ เออ
ขอไปได้แค่ไหน
อืม
อย่าขอให้มันโอเวอร์ไปขอเป็นมีอยู่ทุกวันนี้มีอยู่แสนหนึ่งขอสักพันล้านอะไรอย่างงี้ <laughs> เออ
ใช่ใช่ เออ อย่างเงี้ยมันก็มันก็เกินไปนะหรือเหมือนอย่างหลวงพ่อนะอันนี้ป๋าก็ชอบมากที่รับบาตรตาโตกับป๋าหรือว่าอาจารย์ทุกครั้งที่เราไปบ้านภูเขา
ค่ะ
อ่า
เห็นไหมหลวงพ่อเขาจะให้พรว่า
ใช่ใช่
ค่ะ
สิ่งที่เราคิดไว้เนี่ยถ้ามันมันประกอบด้วยชอบประกอบด้วยธรรมเนี่ยนะก็ขอให้มันสำเร็จทุกประการ
อ่า
อ
อ่า
ใช่ไหมื
ม
เออไม่ไม่ได้แบบ
อ่ะสำคัญคือชอบและมีธรรมด้วย
เออนั่นแหละ
จะแบบว่า ไปเบียดเบียนผู้อื่นไม่ได้นะคะหรือว่า
เออไม่ได้มามาโดย
ผิดศีลธรรมผิด
อืม
จากคุณธรรมไม่ได้การกระทำ
ก็อาจารย์ก็บอกแล้วไงว่า
อืม
ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ต่อให้ทำฮวงจุ้ยนะ
อืม
ถ้าคุณคุณไปโกหกไปคดโกงเข้ามาไปทำอะไรที่มันไม่ดีมานะแล้วคุณมาทำฮวงจุ้ยนะมันไม่มีทางสำเร็จหรอกแล้วคุณก็จะ
อืม ถูก
เป็นหนึ่งในอันที่คนที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จต้องไปพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยทำไมเราทำแล้วไม่สำเร็จ
อืม
การไปเบียดเบียนไปคดโกงผู้อื่นมาเนี่ยมันก็ทำให้เราทำฮวงจุ้ยไม่สำเร็จเหมือนกัน
คือแล้วมันมันจะมีเหตุนะป๋าเพราะว่าอย่างบางคนที่เราพยายามไปแก้ไปแก้ให้แล้วเขาไม่ได้บอกเราทุกอย่างใช่ไหมแล้วก็
อืม ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
มันมาแบบผิดๆเนี่ย
แล้วเราก็จะ
สุดท้ายเนี่ย ฮวงจุ้ยมันก็จะพาไปให้ในทางที่ผิดอ่ะ
ผิดใช่
คือทำแค่ไหนก็ไม่ประสบความสำเร็จทำแค่ไหนก็ไม่ประสบความสำเร็จทำแค่ไหนก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะจำได้ไหม
น่ะ เออ จำได้
ที่เคสที่เชียงรายที่มดดำ
อืม
มดดำขึ้นอันนั้นก็มีมดดำมีปลวกขึ้นอะไรนั้นมีเยอะหมดเลยหรือบางครั้งเนี่ยเราเองเนี่ยเราเป็นผู้รับสารเราเขามาแจ้งเราเขาเขาแจ้งเราด้านเดียวไง
ขึ้นอ่ะ เออ ใช่ ค่ะ เอาแน่นอน
อีกด้านหนึ่งเขาไม่บอกเราไง
ถูก
เราก็พยายามช่วยนะแต่ว่าพอเราช่วยเท่าไหร่มันก็ไม่สำเร็จนะ
มันไม่ work มันก็ต้องมีเหตุให้ผิดพลาดอ่ะอืม
จนวันหลังเนี่ย เออแล้วเดี๋ยวโลกมันกลมอะความจริงมันจะมามามาถูกเจอโดย
ค่ะ
อ่า
บังเอิญเดี๋ยวเราก็จะรับทราบโดยบังเอิญหลายหลายเคสแล้วใช่ไหมแต่ตัวที่ที่ตอนแรกเราพวกเราเข้าใจว่าเฮ้ยเขาเป็นผู้ถูกกระทำนะ
ใช่ ถูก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  อ่าถูก
อ่า
อ่า
รังแกอะไรแบบนี้
แต่ว่าพอไปไปมากลายเป็นว่าไอ้ห่างนี่ไปกระทำเขานี่เอง
<laughs> เอ้า
เอาช็อกไงช็อก
เอ้ยแล้วแล้ว
ถึงถึงถึง
อาการช็อก
แล้วไปไปมามาคือบางทีเนี่ยเพราะบางอย่างเราก็เอ๊ะอาจารย์ก็ช่วยเต็มที่แล้วทำไมทำไมไม่เออ
ถึงมัน มันไม่ work อืม
ทำไมไม่รอดทำไมยังไม่รอดทำไมยังโดนอยู่ได้บอกเลยนะพื้นฐานทุกอย่างนะคะ
เออ นั่นแหละ ถ้าคุณอ่ะ
ใดๆก็ตามเนี่ยไม่พ้นคุณธรรมนะ
ต้องมีคุณธรรม
อืม
เหมือนที่บอกนะชะตาฟ้าลิขิตเนี่ยไม่สู้คุณธรรม
ก็ หรือหรือเหมือนอย่างป๋าบอกอาจารย์กับบอกหมอเนี่ยเวลาเหมือนคุยกับตาโตเวลาไปบ้านภูเขาอะ
อืม
แล้วเวลาเราไปมีฮวงจุ้ยสัญจรเนี่ยนะเช้าเช้าอ่ะป๋าชอบไปดูคนกินข้าว
ค่ะ
อืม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 
อ่า
หรือว่าเวลาเรามีบุฟเฟ่เนี่ยเราไปดูนิสัยคนกินข้าว
อืม อืมอืม
อืมอืม
เราดูได้เลยนะถ้าคนที่เขาทำฮวงจุ้ยประสบความสำเร็จนะเขาจะแบบตักเฉพาะเท่าที่เขาอยากได้
ที่เขาจะกิน
พอดี
เออเขาจะไม่แบบโอ้โหกวาดเอาทุกอย่างมาไว้กับตัวเองหมดเลยนะ
อันนั้นเพราะอยาก
เออ
หวง
แล้ว
ไม่ใช่เพราะ
หรือมันเหมือนแบบเดี๋ยวไปเอาเอาไปเผื่อคนนู้นเผื่อคน
จำเป็นนะ
อ่าอ่าอ่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
นี้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออ แล้วก็เต็มโต๊ะเลยแล้วก็กินไม่หมดเนี่ย
อ่า
เนี่ยแล้วคนแบบเนี้ยมันก็มันก็จะได้ผลแบบนั้นจริงๆนะเออสำหรับคนที่มีความเกรงใจมีความแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเอานิดเดียว
นี
รักโลกรัก่โลก
หรือ
คือไม่พอพอป๋าพูดถึงเรื่องนี้นะนึกถึงอะไรรู้เปล่า นึกถึงโรงเรียนลูกเพราะว่าโรงเรียนลูกเนี่ยเวลาเขาให้ทานมื้อกลางวันเนี่ยเขาจะตักข้าวให้เด็กนิดเดียว
อืม อืม
แล้วไม่ได้ให้กินแบบว่ากินอิ่มจัดนะ
เออ
เด็กไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าเติมครั้งที่สองสามสี่เนี่ยไม่ไม่
เออ
อ่า
ขนาดนั้นเพราะอะไรรู้เปล่าเหตุผลลึกๆคือบอกว่า นิสัยความโลภเนี่ยมันเริ่มต้นจากการกิน
ถูกไง
ตั้งแต่เด็กเลยนะคุณ ถ้าคุณถูกเลี้ยงมาแบบว่าเออกินพอดีกินพองามกินพออิ่มไม่เหมือนสมัยนี้ที่บอกว่าอ่ะกินเต็มที่เลยลูกกินเต็มที่จนกระทั่งอ้วนเนี่ยนะ
เออ
มันสะสมความเขาเรียกว่าความโลภแบบ greedy
เออ
มันสะสมความอยากความต้องการที่ไม่รู้จักพอ
ไม่พอใช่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 
กินไม่พอกินเพิ่มกินเลือกได้กินเลือกได้เยอะ
เออ
มีหลายอย่างให้เลือก
เออนั่นแหละ
มีไอ้นี่ไม่กินจะกินไอ้นู่น
แล้วก็ตุนไว้ก่อนอย่างเงี้ยเออเนี่ยอันนี้ก็ดี
คือ ถูก มันกลายเป็นว่าเราสะสมรักเราสะสมอุปนิสัยโลภความโลภความอยากได้ใคร่มีให้กับเด็กตั้งแต่ในวัยเล็กๆใครจะไปนึกว่าการกินเนี่ยมันเป็นเหตุจริง
ที่โลภใช่ เนี่ย พระ พระพุทธนี่ไง เจต พระพุทธเจ้าเขาถึงถึงบอกไงว่าหลังเพลแล้วเนี่ย
ๆอ่า ค่ะ
ของพระเนี่ยเขาไม่ให้สะสมของกิน่ไง
ใช
อ๋อนี่คือการงดกิเลสโดยสิ้นเชิงตัดกิเลสไปเลย
เงินยี่แหละใช่คือไม่มีเลยคือพอฉันแล้วก็คือจบไม่มีของอะไรที่มันเป็นของกินนะ
ค่ะ ค่ะ
โดยทำโดย ปฏิบัติแล้วกันเขาจะไม่รับ
อ
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปถวายสังฆทานเนี่ยถ้าเราไปถวายหลังเพลไปแล้วเนี่ย
ื ม ค่ะ ไม่ควรจะมีอาหารใดๆทั้งสิ้น
ไม่ควรจะมีอาหาร อ่าถ้าหลวงพ่อที่เคร่ง
ค่ะ
เขาก็จะบอกว่าไม่รับ
อืม
อ่ะอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาเป็นอาหารเนี่ยประเคนท่านก็คือประเคนพอท่านฉัน
อ่า
ใช่ไหมคะ
อ่าใช่นั่นแหละแล้วเขาจะไม่เก็บไว้ไง
อ๋อ
เออ อ่ะอันนี้ก็ส่วนเรื่องทำบุญทีนี้เรื่องบุญนะวันนี้เราคุยกันเรื่องบุญแล้วกันเพราะว่าเสร็จงานแล้วสบายใจ
ค่ะ
มีอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์เล่าให้เราฟังไว้หรือว่าป๋าก็เคยได้ยินนะเรื่องอย่างหล่อพระพุทธชินราชหล่อพระสำคัญสำคัญเนี่ย
อืม
ก็ไม่สำเร็จนะเทวดามาช่วยกันก็ไม่สำเร็จขาดเงินปิดท้าย
อืม แค่สลึงเดียวบางทีอ่ะหนึ่งสลึง
อาจ เออบางทีสลึงหนึ่งหนึ่งสตางค์อย่างเงี้ยนะ
หรือว่าก้อนทองก้อนเล็ก
อืม เนี่ยพอมันครบปุ๊บมันถึงจะสมบูรณ์
ๆบังเอิญจำได้ว่ามีในพุทธประวัติเนี่ยเหมือนมีขอทานหรือมียาจกเนี่ย
เนี่ยอาจารย์ อ่ะ อ่า
มีเหรียญมีมีแค่มีเงินอยู่แค่นั้นแหละอยู่ในมือแค่นั้น
มีเงินแค่เนี้ยอ่า อ่า
ก็เอามาเติมในส่วนที่ขาดปรากฏว่าสำเร็จได้พอพอไปภพภูมิถัดไปเนี่ยกลายเป็นเศรษฐี
เออ เศรษฐี ใช่ใช่ใช่
มหาเศรษฐีเลยนะมีกินมีใช้ไม่หมด
เนี่ย อาจารย์ท่านก็เลยจ้องเลย
อ๋อ จะเติมส่วนที่ขาด
ตอนตอน อ่าตอนที่หลวงปู่เขาอยาก
เรียกว่าเติมเต็ม
อ่าหลวงปู่เขาเหมือนกับ
ท่านอยาก ท่านอยากให้
ไม่ใช่อยากท่านอยากใช้คำว่าอยากไม่ได้ท่าน
ท่าน ท่านเอ่ยมา
ตั้งใจไว้ว่า
ท่าน ท่านเอ่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่พูดถึงผ้าป่าละ
อ่า ไอ้
ว่าท่านบอกว่าน่าจะได้ สิบห้าล้าน
สิบห้าล้านเออนั่นแหละ
ท่านพูดไว้แบบนี้นะคะ
ทีนี้โอ้ป่าก็อัศจรรย์ใจนะจนมันรวบรวมมาได้สิบสี่ล้านกว่าแล้วนะ
อืม ค่ะ
ก็มันก็เหลืออีกนิดนึงอ่ะอาจารย์เนี่ยเดินหนึ่งรอบก็ได้อีกแสนกว่าบาทรวมกันเบ็ดเสร็จแล้วเราอัปเดตยอดไปใน
ค่ะ
Facebook ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าให้ดูแล้วนะ
ค่ะ
ขาดเท่าไหร่เนี่ยท่านอาจารย์จะเป็นคนโปะทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะทีนี้
เปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ทั้งหลายทั้งปวง
เออ เราก็มีความรู้สึกว่า
ที่ต้องการอยากจะเติมในส่วนนี้
เออแต่ว่าเราไม่ให้ไปเติมโอนโดยการโอนนะเพราะว่ามันมัน
ค่ะ เดี๋ยวไม่ชัดเจน
มันจะไม่เป็นก้อนก้อนเนี้ยถ้าอยากจะทำบุญนะ
ร่วมกับท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
ร่วมกับท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งเปิดโอกาสสำหรับคนที่ไม่ได้ไปที่วัดไง
ไปมอบให้ท่านอาจารย์เอง
วันที่อาจารย์เขาเดินเดินรับเองเนี่ยนะไอคนที่ไม่ได้ไปวัดเนี่ยเขาดูที่ทางบ้านเขาโอ้โห
ค่ะ อู้ อยากจังเลย อยากจังเลย
เสียใจอยากจะ
เออ อยากให้อาจารย์บอกว่ารับกับมือใช
เอามาให้กับมือท่านอาจารย์ แล้วก็ เป็นบุญสองต่อทำกับอาจารย์ด้วยอาจารย์ไปทำบุญต่อด้วยอย่างเงี้ยก็เลยอาจารย์ก็เลยยืดเวลาให้วันที่เรามีเรียนเนี่ยวันเสาร์
่ ค่ะ ค่ะ ที่ สิบสองสิงหาคมวันแม่นะ
อ่าสิงหา วันแม่ด้วยเนี่ย
อยากจะทำบุญให้แม่
อ่ะ ใส่ซองแดงเลยนะใส่ซองแดงมาแล้วก็เหมือนทุกครั้งที่เราไปไปไหว้ท่านอาจารย์พร้อมมาลัยพร้อมซองแดงเนี่ยซองแดงทั้งหมดในวันที่สิบสองเนี่ยนะครับ
มามอบให้ท่านอาจารย์ใส่ซองแดง ค่ะ ค่ะ จะ
รวมมาในก้อนนี้
ใช่
ซึ่งอาจารย์เขาตั้งเงินไว้แล้วเขาเตรียมจะถวายหลวงปู่แล้วเรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่หลวงปู่เข้าไปกรุงเทพอาจารย์เขาจะไปถวายหลวงปู่
ค่ะ อืม
ให้ครบสิบห้าล้านตามที่รับปาก
ค่ะ
แต่ส่วนของพวกเราเนี่ยที่อยากทำเนี่ยวันที่สิบสองนะใส่ซองมาเลยอยากทำเท่าไหร่ใส่ซองมาแล้วมอบให้ท่านอาจารย์กับมือ
อืม กระซิบบอกเรื่องหนึ่งได้ไหม
อืมว่า
ท่านอาจารย์เอ่ยปากมาแล้ว จริงๆแล้วไม่รู้ว่าออกในฮวงจุ้ยรับอรุณหรือยังนะคะ
เออ
ท่านอาจารย์บอกว่าใครก็ตามที่ไปหาท่านอาจารย์วันที่ สิบสอง สิงหานี้นะ
อ่า
ท่านอาจารย์จะมอบยันอวโลกิเตศวร
เอ้ยอันนี้ป๋ายังไม่ได้เลยนะเนี่ย
หนึ่งแผ่น
เพิ่ง
คนละหนึ่งคน
เพิ่งเพิ่ง
หนึ่งคนต่อหนึ่งแผ่นใครไปวันนั้น
เพิ่งมี
รับวันนั้น ไม่ต้องถามถึงวันอื่นนะคะ
ไม่ อ่าอ่ามีวันเดียวติดหน้า
ยังไม่มีใครได้เลย
ติดหน้าบ้าน
ทีมงานก็ไม่มี
ติดหน้าบ้าน
ไม่มีใครมีทั้งนั้น อืม
นะ
นั่นแหละ
อ่ะไปวันนี้ก็ประกาศบุญกันชัดเจนแล้วนะแล้วก็สรุปยอดของผ้าป่าสามัคคีรวมเบ็ดเสร็จแล้วได้สิบห้าล้านแน่นอนเต็มเต็มกลมๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจารย์โปะให้
อืม
นะครับส่วนใครอยากทำบุญวันที่สิบสองไป
และ
นะครับ
อย่าลืมนะ ท่านอาจารย์ประกาศของแจกแล้วล่ะ วันนั้นท่านอาจารย์พูดที่บ้านไหนบ้านหนึ่งนั่นแหละท่านอาจารย์เอ่ยปากมาเลยว่า
อ่า เออ บ้านที่อาจารย์ให้ครั้งแรกอ่ะที่บ้านอาจารย์บอกว่าให้เอายันไปติดหน้าบ้าน
วันที่ สิบสอง
เนี่ยบ้านนั้นแหละ
ใช่แต่ท่านอาจารย์ไม่ได้พูดถึงเรื่องแจกยันในบ้านนั้น
เออ เออ
อ๋อ
ท่านอาจารย์พูดอีกวันหนึ่ง
โอเค
จะมีอยู่สักเทปหนึ่งนั่นแหละ
ค่ะ
อ้าว
ค่ะ
นะ
เอาละหวังว่าจะได้พบกันวันที่สิบสองนะคะแล้วก็
ไปเรียนกันแล้วกันนะครับ ส่วนความรู้ทั่วไปก็ติดตามแล้วก็ไปเรียนได้ลงทะเบียนได้วันที่ห้าสิงหานะครับฮวงจุ้ยสัญจรบ้านภูเขาเจอกันกับป๋า
ค่ะ ยังคงลงทะเบียนได้ถึงวันที่สี่สิงหานะคะ
ไม่เอาไม่เอาถามมาว่ามีทุกเดือนไหมอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทุกครั้งวันไหนเรา
ประกาศวันไหนคือวันนั้น
ยังไม่
วันนั้น
ไม่มีแผนหน้า
รู้ยังไม่รู
เอออย่าอย่าอ้ย่าพึ่งเพราะว่าเพราะว่า
เพราะว่าเดินทางเยอะด้วยนะคะแล้วก็ภารกิจเยอะด้วยท่าน
ไอเนี้ย จริงๆอ่ะพวกเรามีเวลาว่างแค่วันที่ห้าวันเดียวนะ
ค่ะ ถูกต้อง
ถูก
เรายังอุตส่าห์ทุ่มเทไปนะ
นอกนั้นเสาร์อื่น เราไม่ว่างเลย
เราติดขัดมาก
อืม
พอเรามีช่องเสียบนิดนึงเราก็พยายามสอดแทรกให้เพราะฉะนั้นจะมาบอกเราว่าเดือนหน้ามีเมื่อไหร่เนี่ยเราบอกไม่ได้
ใช่
ตาราง
ค่ะ
จริงๆนะ
ทำงานเต็ม
เจอแน่นมากทุกเสาร์อาทิตย์เลยเราทำงานกัน
ก็เท่าแบบสองที่นี่ยังไม่ได้หยุดเลยนะอืมเอาล่ะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
เออไม่หยุดเลยเอ้า